กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวค่ะอย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบเรามาฟังมุมมองความคิดเห็นของเอกชนบ้างมีความเห็นอย่างไรกับโฉมหน้าของครม.ชุดใหม่นะคะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ สองทับสอง คือทุกอย่างเป็นไปตามที่สื่อมวลชนคาดการไว้ก็จะมีเพิ่มอยู่สองตำแหน่งแล้วกันสำหรับรองนายกรัฐมนตรีนะคะที่ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและรองนายกรัฐมนตรีที่ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแต่ว่าฝีไม้ฝีมือทั้งสองท่านเนี่ยได้รับการยอมรับจากภาคเอกชนอยู่แล้วนะคะแต่ว่าการปรับในครั้งนี้เนี่ยมีสัญญาณบ่งบอกอะไรได้บ้างหรือไม่ช่วงนี้ลองมาพูดคุยกันสอบถามมุมมองความคิดเห็นกับคุณเกรียงไกร เธียรนุกูลรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกันค่ะสวัสดีค่ะคุณเกรียงไกรคะ
สวัสดีครับคุณณัฐวีแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะครม.ที่เราเห็นล่าสุดเมื่อวานรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ สองทับสอง ในมุมของเอกชนและคุณเกรียงไกรถ้าเกิดคะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
เอ่อผมคิดว่าเราก็ให้ประมาณ เจ็ดถึงแปด นะครับ
ค่ะเหตุผลที่ให้ เจ็ดถึงแปด
คืออย่างนี้นะครับเอ่อเนื่องจากว่าตามที่ ได้ประกาศออกมาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ ที่ประหลาดใจหรือว่ามีเรื่องที่ เหนือความคาดหมาย
อ่า
นะครับเพราะว่าสื่อมวลชนเองก็ได้ ออกข่าวกันมาแล้วก็เป็นที่รับทราบกันก่อนแล้วทีนี้สิ่งที่เราเห็นนะครับอย่างเช่นคุณปรีดีเนี่ย ดาวฉายเนี่ยที่เป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ยท่านก็เป็นอดีต
ค่ะ
ประธานสภาสมาคมธนาคารไทย
คุณเกรียงไกรขาแต่ว่าแต่นะนิดนัดขอนิดนึงคือแต่ว่าอย่างทางคุณปรีดีดาวฉายเนี่ยคือตอนแรกมองว่าจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีควบคลังแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นแค่
ซึ่งท่านเอง ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในขณะที่คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาจากตอนแรกนึกว่าจะเป็นพลังงานก็มาควบรองนายกรัฐมนตรีด้วย ส่วนอาจารย์ดอน
ครับ
ปรมัตถ์วินัยตอนแรกเลยก็มีข่าวว่าจะขอออกแต่สุดท้ายยังอยู่แล้วก็ยังควบรองนายกรัฐมนตรีอยู่อีกเนี่ยค่ะเพิ่มมาอีกเนี่ย
ครับ ก็คงจะมีตรงนี้อาจจะมีเรื่องนิดหน่อยที่ทำให้สังเกตได้ว่าแต่เดิมเนี่ยอย่างที่บอกนะครับตอนแรกก็คาดการณ์ว่าคุณปรีดีดาวฉายเนี่ยจะได้ควบรองนายกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสลับรองนายกเนี่ยมาให้กับทางคุณสุพัฒนพงษ์
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรี พลังงานเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้คงยังไม่ยังไม่ได้เป็นตัวที่เราต้องคงต้องดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสังเกตในครั้งนี้ก็คือว่าท่านดอนเองเนี่ย ที่แต่เดิมเนี่ยก็มีข่าวอยู่เนืองๆว่าท่านเนี่ยอาจจะไม่รับต่อละเพราะว่าท่านก็ทำมานานแล้วแล้วก็เหนื่อยละนะครับแต่การนี้ครั้งนี้เนี่ยพอประกาศมาเนี่ยปรากฏว่าท่านได้ตำแหน่งรองนายกเพิ่มมาอีก
ค่ะ อืม
อันนี้สิครับผมว่าเป็นสิ่งที่เราน่าจะสังเกตว่า เป็นข้อสังเกตว่าขณะนี้เนี่ยผมเชื่อว่าภายใต้รัฐบาลประยุทธ์ สองทับสอง นะครับรัฐบาลจะให้ความสำคัญและเห็นแล้วว่าสิ่งที่จะเป็นเรื่องที่หนักต่อไปเนี่ยนอกเหนือจากโควิดเรื่องของเศรษฐกิจแล้วเนี่ยก็คือการเมืองระหว่างประเทศ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราจะเห็นการปะทุของเทรดวอร์ นะครับนโยบายสหรัฐที่มีต่อประเทศจีนเนี่ยจะมีมิติแห่งความเข้มข้นและรุนแรงมากขึ้นแล้วจะเป็นสู่การผลักดันให้เราเนี่ยเหมือนกับต้องจำเป็นที่ต้องเลือกข้างว่าจะอยู่อย่างฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
ต้องเลือกข้างเลยเหรอคะ
นะครับ อ่าก็คือเอ่อผมดูดูว่านโยบายของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ให้เราไม่สามารถที่จะบอกว่าเราเนี่ย คบกันหรือเป็นนิวทรัลเป็นตัวกลางนะครับมันดูเหมือนกับว่าต้องเลือกอะแล้วก็มีข้อเสนอต่างๆเนี่ยยกตัวอย่างเช่น
อืม
อันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับเช่นการที่ตั้ง
ค่ะ
ซี พี ที พี พี เนี่ยจะเห็นชัดนะครับว่าในอนาคตเนี่ย พันธมิตรของสหรัฐอเมริกาจะไปอยู่รวมกันค้าขายกัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะถามเราว่าประเทศไทยว่าอยากจะเข้ามาจอยไหมอยากเข้ามาร่วมไหม
ค่ะ ค่ะ
นะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เราต้องเลือกข้างใช่ไหมครับ
อืม
มันมันก็ผมคิดว่าการที่ทำให้คุณดอนมีฐานะที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นทั้งรองนายกเนี่ยก็เป็นเหมือนกับภาษาอังกฤษคือ empower ให้คุณดอนเนี่ยมีน้ำหนักในการที่จะเป็นตัวแทนของท่านนายกในเวทีต่างๆในต่างประเทศในการพูดคุยเจรจามากขึ้น นะครับนอกจากจะเป็นแค่ตำแหน่งเดียวเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าน้ำหนักในครั้งหน้าหรือว่าในที่จะกำลังจะเดินต่อไปมองว่าโลกเนี่ยกำลังเข้าสู่ เทรดวอร์ที่เข้มข้นขึ้นนะครับไม่ว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีในเดือน
พฤศจิกาค่ะ
พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ไม่ว่าจะเป็นท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะได้อยู่ในตำแหน่งเดิมหรือจะเป็นประธานาธิบดีท่านใหม่คือโจไบเดนเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่านโยบายทั้งสองพรรคนี่ อาจจะไม่เหมือนกันเลยทุกโดยสิ้นเชิงแต่มีเรื่องหนึ่งที่เห็นพ้องต้องกันก็คือว่ามองว่าประเทศจีนเนี่ยเป็นภัยคุกคาม ต่อสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยทางรัฐบาลหรือว่าทุกฝ่ายก็จะเห็นพ้องเหมือนกันเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวตรงนี้ผมคิดว่ารัฐบาลให้น้ำหนักในเรื่องต่างประเทศและเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศคงต้องทำงานเพิ่มขึ้นหลายมิตินะครับรวมทั้งการที่จะต้องออกไปเป็นเซลแมนด้วยในการที่จะต้องขายสินค้าหรือเจรจาความมากขึ้นนอกจากภารกิจเดิมที่ที่เป็นหลักๆอยู่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะอย่างถ้าเกิดตั้งคุณดอนมาแบบนี้แล้วบอกว่าจากนี้ต่อไปเราต้องเลือกข้างระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา มองได้บอกได้ฟันธงได้ไหมคะว่าเราจะเลือกข้างไหน
เออผมว่าเรื่องนี้คงเป็นเรื่องที่ผมคงตอบไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าการที่ให้ท่านดอนเนี่ยในฐานะที่ท่านเนี่ยเป็น นักการทูตมาตลอดนะครับและท่านเองเนี่ยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศมาหลายปีเนี่ยท่านเข้าใจทุกอย่าง
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นต้องอาศัยคนที่มีประสบการณ์อย่างท่านเนี่ยแต่ว่าทุกอย่างผมเชื่อว่า มันไม่มีได้หมดและไม่มีอะไรที่เสียหมด
ค่ะ
แต่เราคงจะต้องเจรจาบนผลประโยชน์ของประเทศชาติที่ทำให้ประเทศเราเนี่ย ได้เปรียบหรือว่าไม่เสียเปรียบมากผมว่าจุดนั้นเป็นจุดสำคัญกว่านะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การที่ที่จะมีการเจรจาต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องหนักนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับก็ก็ผมเชื่อว่า เขาคงทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดนะครับครับผม
อืม ค่ะ ค่ะนอกจากกระทรวงการต่างประเทศนะคะที่ฉันขอมุมมองการดำรงตำแหน่งของคุณปรีดีดาวฉายกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์กับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานหน่อยสิคะจะทำให้การขับเคลื่อนนโยบายต่างๆในแต่ละภาคส่วนมันดีได้ขนาดไหนคล่องตัวได้แค่ไหน
ครับสำหรับคุณปรีดีและท่านคุณสุพัฒนพงศ์นะครับคุณปรีดีอย่างที่ตะกี้ผมได้เกริ่นไปแล้วว่าท่านเป็นอดีตประธานสมาคมธนาคารไทยซึ่งทำงานใกล้ชิดกับกกรซึ่งก็ประกอบด้วยสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าเนี่ยเราประชุมด้วยกันตลอดแล้วก็มีการติดตามวิเคราะห์สถานการณ์ของเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าคุณ
ค่ะ
ปรีดีเนี่ยถึงแม้ว่าจะ มาจากธนาคารแต่ว่าด้วยการที่ได้ทำงานอย่างใกล้ชิดเนี่ยเข้าใจปัญหาของผู้ประกอบการทั้งในภาคของอุตสาหกรรมภาคนักลงทุนนะครับรวมทั้งภาคการค้าและภาคบริการเพราะว่าจากหอการค้าเพราะฉะนั้น
ค่ะ ในแบงก์จะกล้าปล่อยเงินไหมคะเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอปัญหา
ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็คงจะเป็น
แหล่งเงินทุนอืม
จะเป็นเรื่องที่คุณปรีดีทราบปัญหาอยู่นะครับเพราะว่าเรามีการคุยกันในกกรว่าไอ้เงินห้าแสนล้านที่เป็นซอฟต์โลนที่ปล่อยให้กับ ผ่านธนาคารพาณิชย์เนี่ยปรากฏว่าห้าแสนล้านเนี่ยปล่อยได้แค่ปัจจุบันได้ประมาณแสนกับไม่กี่พันล้าน นะครับซึ่งความต้องการเนี่ยคนต้องการเงินเยอะแต่เข้าไม่ถึงเพราะว่าด้วยกฎเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะเข้มงวด
ค่ะ ค่ะ
นะครับในการได้ถึงเข้าถึงสินเชื่อนะครับซึ่งธนาคารเองพาณิชย์เองเขาก็มีเหตุมีผลของเขาว่าเขาก็กลัว เอ็น พี แอล ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะทำอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าคุณปรีดีเนี่ยเป็นโจทย์สำคัญที่คุณปรีดีคงเข้าใจแล้วก็คงจะต้องไปหากลไกในการแก้ไขเพิ่มขึ้นนะครับ
ใช่ มั่นใจมั่นใจว่าปลดล็อกได้แน่
มั่นใจว่าคงจะมีมาตรการที่ออกมาดีๆนะครับว่าเข้าใจโจทย์แล้วไงเข้าใจว่าความต้องการมันยังไงแล้วไปติดขัดกันตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณปรีดีก็คงจะต้องแล้วก็ผมเชื่อว่าก็คงจะต้องฟังเสียง
ค่ะ ค่ะ
พวกเราเนี่ยในการที่จะเข้าไปช่วยหรือว่าบางทีคุณปรีดีอยากจะรู้อะไรก็คงโทรศัพท์ง่ายๆนะครับก็จะรู้ว่าความต้องการจะแก้กันยังไงผมเชื่อว่าโจทย์นี้จะเป็นโจทย์ที่คุณปรีดีจะต้องเข้าไปดูในระดับต้นๆเพราะว่า ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเวลานี้เนี่ยผมว่าทั่วโลกทำเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็คือความเร่งด่วนเนี่ยก็คือการอัดสภาพคล่อง
อืม
นะครับอัดฉีดสภาพคล่องเม็ดเงินเข้าไปเพราะว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายเนี่ยขณะนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่มากนะครับเรื่องภาวะการเลิกจ้างการปลดคนงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทำยังไงจะให้มันผ่านพ้นในช่วงวิกฤตนี้ไปได้นะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งผมว่านี่คุณปรีดีส่วนเรื่องพลังงานคุณสุพัฒนพงษ์เนี่ยท่านก็เป็นอดีตรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
ทำไมต้องควบรองนายกอ่ะ
แล้วก็ เอ่อผมอันนี้ผมต้องผมไม่ทราบครับว่าถ้า
ห <laughs> มายถึงว่าจะช่วยอะไรได้บ้าง
อาจจะมีภารกิจ อาจจะมีภารกิจที่ทำให้เรื่องพลังงานเรื่องของเอ่อต่างๆเนี่ยจะมี รายละเอียดยังไม่ทราบพอทราบแต่ว่าได้ควบนะครับแต่ผมพูดถึงตัวคุณสุพัฒนพงษ์เนี่ยผมเชื่อว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านพลังงานเพราะฉะนั้นการมาเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงแล้วก็ท่านก็เป็นคนที่ทำมาจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าขณะนี้แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยมันไม่ใช่แค่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณสุพัฒนพงษ์หรือคุณปรีดีดาวฉาย
อืม
นะครับเราพูดถึงครม.เศรษฐกิจเนี่ยเราอยากจะเห็น
ความเป็นเอกภาพในการทำงาน
กระทรวงเศรษฐกิจต่างๆที่ยังอยู่กับ พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจะทำอย่างไรให้เป็นเอกภาพในการที่จะขับเคลื่อนในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ต่างคนต่างทำนะครับทำอย่างไรที่จะมีกลไกในการที่จะคุยกันแล้วก็เขาจะฟังด้วย
อืมค่ะ
นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีส่วนสำคัญเพราะว่าทุกๆกระทรวง ที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ยถ้าทำงานด้วยกันในทิศทางที่มีเอกภาพและไปด้วยกันได้ผมเชื่อว่าจะทำให้อย่างน้อยพยุงเศรษฐกิจไม่ให้มันแย่ไปกว่านี้นะครับจนกว่าสถานการณ์ของโลกจะคลี่คลาย
ค่ะ อ่า ค่ะก็ถึงแม้ว่า
ครับ
พรรคร่วมจะมารวมกันแต่ว่าหัวหน้าทีมเศรษฐกิจก่อนหน้านี้บอกแล้วคือท่านนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นก็เลยมั่นใจว่าน่าจะเดินไปในทิศทางเดียวกันได้วันนี้ขอบพระคุณมุมมองของคุณเกรียงไกรนะคะ
ครับ ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะคุณเกรียงไกรเธียรนุกูลค่ะรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้เวลาต้องพักไปติดตามข่าวสั้นแล้วหลังจากนั้นในช่วงหน้าอย่างที่เรียนให้ทราบจะไปพูดคุยกันกับผู้บริหารของชาการิกิสี่สามสองสาขาเดินนายค่ะ